เคยได้ยินคำว่า Y2K กันไหมครับ Y2K เนี่ยมันย่อมาจาก Year 2 Kilo หรือเรียกง่ายๆก็คือปี 2000 นั่นเอง เด็กรุ่นใหม่อาจจะงงว่า เฮ้ย พี่ครับพี่เอาเรื่อง Y2K มาพูดทำไม มันผ่านไปนานแล้ว ช้าก่อนไอ้น้อง พี่จะบอกเลยนะว่าช่วง Y2K เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ล้ำค่ามากๆสำหรับพี่ พี่เห็นสงครามการแข่งขันของโทรศัพท์มือถือก่อนที่ iPhone และ Android จะเข้ามายึดตลาด พี่เห็น Internet ยุคเริ่มต้นที่ความเร็วเท่าหอยทากคลาน แต่รอนานแค่ไหนพี่ก็ยอมเล่น พี่ได้เห็นร้านเช่าวิดีโอ ฮะ วิดีโอคืออะไรเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะ พี่ได้เห็นความยากลำบากของคู่รักที่พยายามจีบกันก่อนที่จะมีไลน์และสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งเองของยุคสมัยนั้น ถ้าน้องๆฟังแล้วคิดในใจว่าทำไมยุคนั้นพี่ลำบากจัง นั่นแหละน้องคือเสน่ห์ของยุค Y2K และตอนนี้ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซีรีส์ Y2K อย่างเป็นทางการครับ ในยุคที่ Wi-Fi มีอยู่ทุกที่คนเราสามารถเล่นเน็ตได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนที่ทำงานบนรถบนเรือโรงเรียนในห้องน้ำแต่วันนี้ผมจะพาคุณย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ที่การเล่น Internet เป็นเรื่องยาก ในช่วงยุค 2000 ที่ Internet เริ่มเป็นที่รู้จักเราสามารถเชื่อมต่อ Internet ได้ผ่านสายโทรศัพท์ แต่อยู่ๆคุณจะไปเชื่อมเน็ตเลยได้ไหมไม่ได้ คุณต้องเติมเน็ตก่อน โดยการซื้อเน็ตมา เอาเหรียญขูดหารหัสกรอกรหัสเติมเน็ตแค่นี้เหรอ ยัง คุณต้องกดเชื่อมต่อเน็ตอีก Yes ได้เล่นเน็ตแล้วโว้ยเดี๋ยวแม่โทรหาป้าหน่อยเลิกเล่นเน็ตก่อนนะ
โหยหาความรักความเมตตา
พ่อครับนี่อะไรครับพ่อ นั่งลงก่อนสิลูก เดี๋ยวพ่อจะเล่าเรื่องของเพจเจอร์ให้ฟัง เพจเจอร์เป็นอุปกรณ์สื่อสารสมัยก่อนที่สามารถรับข้อความได้ แต่ดันส่งข้อความออกไม่ได้ ตัวเพจเจอร์จะมีหน้าจอขาวดำใช้สำหรับแสดงข้อความต่างๆ วิธีส่งข้อความเข้าเพจเจอร์ก็คือ เราโทรหา call center call center ส่งข้อความหาเพจเจอร์ง่ายไหมลูก ง่ายครับ แต่มันยากตอนเราฝากข้อความนี่แหละ สวัสดีครับ ส่งข้อความหาหมายเลขอะไรครับ ส่งข้อความหาหมายเลข ได้เลยครับ ข้อความอะไรนะครับ พูดได้เลยใช่ไหมครับ ครับ ที่รักผมรักคุณมากๆนะ ผมชอบเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน ผมอยากอยู่เคียงข้างคุณตลอดชีวิตและดูแลคุณตลอดไป แต่งงานกับผมนะ ได้ครับ หมายถึงได้รับข้อความใช่ไหมครับพี่ หมายถึงได้ครับ แต่งงานกัน ก่อนจะมี iPhone กับ Android เราอยู่ในยุคที่โทรศัพท์มือถือมีการแข่งขันสูงมาก หนึ่งในแบรนด์โทรศัพท์ที่โด่งดังในยุคนั้น นั่นก็คือ Nokia ต้องบอกเลยว่า Nokia เป็นโทรศัพท์สามัญที่ทุกคนต้องเคยใช้ เพราะในอดีต Nokia มีการพัฒนามาตลอดทั้งหน้าจอขาวดำหน้าจอสี โทรศัพท์พับได้ โทรศัพท์สไลด์ในยุคหน้าจอสี Nokia รุ่นที่เราทุกคนน่าจะเคยเห็นก็คงจะเป็น Nokia 7610 หรือรุ่นใบไม้ ที่บอกเลยว่าดีไซน์นี่กินขาดทุกยี่ห้อเลย แต่รุ่นที่เป็นตำนานจริงๆ ก็คงจะไม่พ้น Nokia 3310 ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่ง มีตำนานได้กล่าวเอาไว้ว่าถ้าทำ Nokia ตกจากตึก 10 ชั้น ผลก็คือ พื้นยุบและอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ Nokia เป็นที่รู้จักก็คือเกมงูที่เป็นเกมยอดฮิตในยุคนั้นก็แน่ดิมีอยู่เกมเดียว เมื่อ 20 ปีที่แล้วนี่คือสภาพของผมตอน 6 โมงครึ่งวันธรรมดา และนี่คือสภาพของผมตอน 6 โมงครึ่งวันเสาร์ ถามว่าทำไมผมถึงร่าเริงขนาดนี้ เพราะผมรอดูช่อง 9 การ์ตูนยังไงล่ะ ในยุคนู้นที่ยังไม่มีการ์ตูนให้ดูแบบ Online ช่อง 9 การ์ตูนจึงเป็นช่องทางเดียวของเด็กๆ ที่จะได้ดูอนิเมะญี่ปุ่นมาใหม่จำได้ว่ายุคนั้นเรื่องที่โด่งดังก็จะมีโดเรมอน โปเกมอน โคนัน ดิจิมอน ทามิยะ เบเบลดนอกจากนั้นยังมีรายการการ์ตูนของน้าต่อยเซมเบ้ที่มีการเล่นเกมแจกของรางวัลแถมมีการโหวตการ์ตูนยอดนิยมประจำสัปดาห์ซะด้วยและอีกหนึ่งไฮไลท์คือเพลงอนิเมะเวอร์ชั่นไทยที่ร้องโดยพี่นัทและพี่นพถึงแม้ทุกวันนี้พี่นัทจะจากเราไปแล้ว แต่เราก็จะจดจำพี่เขาไว้ในความทรงจำช่วงวัยเด็กตลอดไป ผมรู้สึก enjoy กับวันเสาร์เช้ามากๆ จนกระทั่งแม่ส่งผมไปเรียนพิเศษวันเสาร์เนี่ยแหละ คำถามแรกเลยนะ รู้จักวิดีโอเทปกันไหม หน้าตามันเป็นแบบนี้ นี่คือสิ่งที่เราเอาไว้ดูหนังกันในยุค Y2K ก่อนที่มันจะพัฒนากลายเป็น VCD DVD Blu-ray หรือจะเป็นรูปแบบ Online แต่ลำพังแค่ตัวม้วนเทปเนี่ย เราจะดูหนังเลยได้ไหม ไม่ได้ เราต้องมีเครื่องเล่นเทปด้วย ไหนอะดูไม่เห็นได้เลย What the อีกเรื่องหนึ่งที่ควรรู้ก็คือ เวลาดูหนังจบแล้วอยากจะดูซ้ำเราต้องกรอเทปกลับไปเริ่มใหม่ด้วยเครื่องกรอเทป และนี่คือเสียงของมัน บอกแล้วว่ายุคนั้นน่ะลำบากลำบาก ถ้ายุคนี้มีไลน์ยุค Y2K ก็ต้องอันนี้เลย MSN เริ่มแรกเราต้องสมัคร Hotmail กันก่อนเพื่อใช้ในการล็อกอิน ผมรู้นะว่าเมลแรกๆของคุณผู้ชมเนี่ย น่าจะเป็นพวกเทพซ่า 007 คุงหรือจังประมาณนี้ใช่ไหม จับมือกันผมก็ใช้ พอล็อกอินเข้า MSN เสร็จแล้วก็ถึงเวลาที่เรารอคอย คุยกับเพื่อนเหรอ No คุยกับคนที่แอบชอบสิ MSN ดีอยู่อย่างหนึ่งครับ ตรงที่มีแจ้งเตือนมุมขวาล่าง ถ้าเห็นชื่อคนที่ชอบเด้งขึ้นมาเนี่ย ตัวเรานี่ใจฟูแล้ว แต่ถ้าเกิดเธอทักแชทเข้ามาด้วยเนี่ยโอ้ยบอกเลยว่ายิ่งกว่าขึ้นสวรรค์อีก แต่ MSN เนี่ยก็มีข้อเสียนะ นั่นก็คือปุ่มเขย่าจอหรือปุ่มนัชนั่นเอง ถ้าคนปกติใช้ก็ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ถ้าเพื่อนๆผมใช้เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ โอ้ยกูยอมแล้วโว้ย คุณเคยเห็นตู้แบบนี้อยู่แถวๆบ้านกันไหมอยากจะบอกว่านี่คือสภาพของมันในสมัยก่อนสิ่งนี้เรียกว่าตู้โทรศัพท์เพียงแค่คุณพกเหรียญไปหยอดตู้คุณก็สามารถโทรไปได้ทุกที่สิ่งที่คุณต้องระวังก็คือ 1. ถ้าคุณหยอด1บาทบอกเลยไม่พอเพราะเพียงแค่อีกฝั่งรับโทรศัพท์1บาทของคุณก็จะหมดลงแล้ว 2. ถ้าโทรหาแฟนอย่ามัวแต่เขินจะจีบจะคุยอะไรให้รีบๆ เพราะมีอีกหลายคนกำลังรอคุณอยู่ แต่ถ้าคุณขี้เกียจพกเหรียญเรามีทางออกให้นั่นก็คือบัตรโทรศัพท์นั่นเองเพียงแค่คุณเสียบบัตรเข้าไปในตู้โทรศัพท์คุณก็สามารถโทรเท่าไหร่ก็ได้จนกว่าเงินในบัตรจะหมดแถมบัตรโทรศัพท์สมัยก่อนยังมีลายที่หลากหลายน่าสะสมอีกด้วยถ้าใครเคยสะสมสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับซีรีส์ Y2K ถึงแม้ยุคนั้นจะดูไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่แต่ผมต้องบอกเลยว่าพอเวลาผ่านมาถึงตอนนี้แม้ว่าเราจะใช้ชีวิตง่ายขึ้นแต่เราก็ยังคิดถึงช่วงเวลา Y2K อยู่ดีเพราะในยุคนั้นเต็มไปด้วยเรื่องราวและความทรงจำมากมายที่ยากจะลืมจริงๆความจริงแล้วผมยังมีเกมยุค Y2K กับของเล่นยุค Y2K ด้วยนะที่ยังไม่ได้เล่าแต่ถ้าให้เล่าภายใน1นาทีเนี่ยผมว่าไม่น่าทันแน่นอนเอาไว้เล่าเป็นซีรีส์แยกเลยดีกว่าครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและถ้าคลิปนี้ถึง 2,000 ไลค์เมื่อไหร่ผมสัญญาว่าจะกลับมาทำซีรีส์ขนมวัยเด็กต่ออย่างแน่นอนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบาย